ทางด้านของนายมงคลชัยสมอุดรครับท่านเป็นรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางไปมอบเงินจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยกรณีท่อก๊าซธรรมชาติรั่วและเกิดอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพิ่มเติมนะครับจำนวน51ราย วงเงินอยู่ที่ 800,000 บาทครับ จากกรณีเกิดเหตุท่อส่งก๊าซธรรมชาติรั่วและเกิดเพลิงไหม้ในพื้นที่ตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตครับรวมไปถึงผู้บาดเจ็บและก็ทรัพย์สินได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากที่จังหวัดสมุทรปราการก็มีการดำเนินการขอรับการช่วยเหลือจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีครั้งที่
ครับ
1 จำนวน 65 รายเป็นเงิน 1,620,000 บาทและเพิ่มเติมครั้งที่
ครับ
2 ครับจำนวน 51 รายเป็นเงิน 800,000 บาทโดยกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีจัดตั้งขึ้นโดยเพื่อที่จะรับเงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อการดำรงชีพการประกอบอาชีพและฟื้นฟูความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น
ครับ
จากนั้นนะครับท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็ไปตรวจติดตามการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการโดยจังหวัดสมุทรปราการครับก็มีช่องทางรับเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมได้หลายช่องทางเลยรวมไปถึงมีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะติดตามในการแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนครับ
เยี่ยมศูนย์ดำรงธรรมซึ่งเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชน ที่ประจำอยู่ตามจังหวัดต่างๆด้วยนะครับก็ได้มาเห็น ปริมาณการ รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็ประเด็นของเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆรวมถึงแนวทางในการแก้ปัญหา ของจังหวัดด้วยนะครับโดยศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็จะเป็นหน่วยแรกรับปัญหาเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนในจังหวัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะคลี่คลายปัญหาเบื้องต้น นะครับเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับเรื่องดังกล่าวเนี่ยไป